เมย์จ๋า 26 พฤศจิกายน เกือบจำไม่ได้ จะบอกว่า มีความสุขมากๆนะคะ โตขึ้นอีกปีแล้ว คิดอะไรขอให้เป็นผู้ใหญ่ มีแต่คนรัก สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จน อยู่เป็นที่รักของปากนานๆนะ เด็กดื้อ ขอโทษที่ไม่ได้ไปนะพรุ่งนี้ ติดชุมนุม เตือนไว้อีกอย่างนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปหรอกชุมนุมกับเขาอ่ะ ปากก็รู้ว่าเมย์ก็รักประเทศ แต่ปากก็รักเมย์เหมือนกันนะ ฟังปากบ้าง ปากรักเมย์นะ จุ๊บจุ๊บ